ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนำหัวหน้าส่วนราชการผู้แทนภาคเอกชน เข้าหารือและเชื่อมความสัมพันธ์ทางด้านการค้าการลงทุน วัฒนธรรมการท่องเที่ยว กับแขวงสะหวันนะเขต สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครับ นายกำธรถาวรสถิตผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนำคณะประกอบด้วย หัวหน้าส่วนราชการหอการค้าจังหวัด สภาอุตสาหกรรมจังหวัด สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวขอนแก่น นักธุรกิจจังหวัดขอนแก่น ผู้แทนมหาวิทยาลัยขอนแก่น ธนาคารแห่งประเทศไทย เทศบาลนครขอนแก่น รองกงสุลสปป.ลาวประจำจังหวัดขอนแก่น เยี่ยมคารวะและหารือข้อราชการ เชื่อมความสัมพันธ์เรื่องการค้าการลงทุนวัฒนธรรม การท่องเที่ยวกับดร.สุพันธ์แก้วมีไซเจ้าแขวงสะหวันนะเขต และคณะด้านการค้าการพาณิชย์การท่องเที่ยววัฒนธรรม การศึกษาและนักธุรกิจ แขวงสะหวันนะเขต แขวงสะหวันนะเขตนะครับสปป.ลาว ซึ่งการเข้าหารือในครั้งนี้ ทางเจ้าแขวงสะหวันนะเขตสปป.ลาว พร้อมให้ความร่วมมือทุกด้านกับจังหวัดขอนแก่น รวมทั้งเชิญชวนนักธุรกิจขอนแก่น มาลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษของแขวงสะหวันนะเขตสปป.ลาว ขณะเดียวกันจังหวัดขอนแก่นก็ได้เชิญทางแขวงสะหวันนะเขต ให้มาร่วมงานที่จังหวัดขอนแก่น ในงานมหกรรมอาหาร งานเทศกาลไหมนานาชาติ และงานเกษตรภาคอีสานที่กำลังจะจัดขึ้นในปลายปีนี้และต้นปีหน้าครับ